ถึงร้องเพลงในภาษาญี่ปุ่น แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับแฟนๆ ชาวอาร์เจนตินา ที่ร่วมร้องเพลงซาวด์แทร็กของเซเลอร์มูนการ์ตูนดังของญี่ปุ่นอย่างสนุกสนาน ในงานวันเซเลอร์มูนสากล ซึ่งจัดขึ้นที่ศูนย์วัฒนธรรมกรุงบูเอโนสไอเรส เมื่อวันเสาร์ที่ หก สิงหาคมที่ผ่านมา โดยในงานมีแฟนการ์ตูนอายุตั้งแต่ แปด ขวบถึง สามสิบ ปี มาแข่งกันแต่งคอสเพลย์ตัวการ์ตูนขวัญใจอย่างคับคั่ง International Sailor Moon Day จัดขึ้นทุกวันเสาร์แรกของเดือนสิงหาคม ซึ่งเลือกจัดให้ใกล้เคียงกับวันเกิดของหน้ากากทักซิโด ตัวละครผู้เป็นอัศวินตัวแทนของดาวเคราะห์โลก ปีนี้มีเมืองต่างๆทั่วโลกร่วมจัดงานถึง สามสิบเก้า แห่ง ทั้ง สิบหก เมืองในสหรัฐ จนถึงเกาะรอสไอแลนด์ในแอนตาร์กติกา โดยงานใหญ่ในอาร์เจนตินา มีการนำสินค้าเกี่ยวกับเซเลอร์มูนมาจัดแสดงอย่างละลานตา นาตาเลีย กาเลโน คอสเพลเยอร์วัย ยี่สิบสี่ ปี บอกว่าชื่นชอบในเนื้อหา และคิดว่าเป็นการ์ตูนที่เข้าถึงได้ทุกวัย ส่วนโซเฟีย แปดิเล่ นักศึกษาเทคโนโลยีชีวภาพวัย ยี่สิบหก ปี กล่าวว่าเซเลอร์มูนเป็นการ์ตูนที่สอนให้ผู้ชมให้ความสำคัญต่อสันติภาพ ความรักและมิตรภาพ ซึ่งเธอคิดว่าเป็นตัวอย่างที่ดีที่จะทำให้เด็กที่ชื่นชอบการ์ตูนเรื่องนี้ เติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีของสังคม เซเลอร์มูนเป็นผลงานของนาโอโกะ ทาเคอุชิ นักเขียนการ์ตูนหญิงชาวญี่ปุ่น ผู้นำความชื่นชอบในชุดนักเรียนกะลาสีที่เคยสวมใส่ในสมัยมัธยม และความหลงใหลในดาราศาสตร์และการ์ตูนมังงะ มาสร้างเป็นการ์ตูนที่ทำยอดขายทั่วโลกกว่า สามสิบห้า ล้านเล่ม ส่วนฉบับแอนิเมชันซึ่งได้รับความนิยมอย่างสูงในต่างประเทศ ได้รับการยกย่องเรื่องการเพิ่มความน่าสนใจแก่วงการการ์ตูนผู้หญิง โดยการให้ตัวละครสาวๆของเรื่องลุกขึ้นมาต่อสู้ผดุงความยุติธรรมด้วยตนเองนำไปสู่การสร้างการ์ตูนผู้หญิงแนว Girl Power อีกหลายเรื่อง ทั้ง Magic Knight Rayearth Wedding Peach และ Powerpuff Girls